เราไม่สามารถที่จะ record ทุกอย่างลงบนฮาร์ดดิสก์ของเรา ทุกการชนที่เป็นไปได้ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มันจะเป็นเทราไบต์คือเยอะมากๆ
เทราไบต์
คือล้านล้านไบต์
อ๋อใหญ่กว่าคอมผมเยอะเลย
คือต่อวินาทีนะครับ
อ๋อ
ต่อวินาทีไม่ใช่ทั้งหมดต่อวินาทีเนี่ย
ครับผม
Data เข้ามา
เยี่ยมเลย
แบบนี้ ฉะนั้นเราจะต้องมีเทคนิคทางเขาเรียกว่าการเลือก เขาเรียกว่า trigger คือเลือกจับเฉพาะบางเหตุการณ์ เราก็ต้องเขียนโปรแกรมมาว่าเหตุการณ์แบบไหนเราถึงจะบันทึกลงเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วฮาร์ดดิสก์ที่คือเก็บบันทึกข้อมูลไว้ แล้วบันทึกเนี่ยบันทึกที่ไหน เขาจะมีเหมือนเป็นคลังเลย ไม่ใช่คลังน้ำมันแต่เป็นคลังของเขาเรียกตัวเก็บข้อมูลนะครับ
ครับ
เป็นตึกมหาใหญ่ ๆ ซึ่งก็ยังไม่พออยู่ดี สิ่งที่เซิร์นทำยังไงก็คือว่าใช้ Grid Computing คือ Data ที่ได้เนี่ยก็จะกระจายไปให้โดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับกระจายไปให้มหาวิทยาลัยทั่วโลก
อ่า
อย่างที่ไต้หวัน ตอนนี้ไทยก็เพิ่งเข้าไปเซ็น MOU เพิ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จุฬา คือกระจาย Data มาเก็บพวกนี้แล้วก็มา analyze ตามมหาลัยพวกนี้เพื่อช่วยกัน เพราะว่ามันไม่พอข้อมูลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมหาศาล
คือข้อมูลจากการชนนี่มา
ทำไมต้องชนบ่อยก็เพราะว่าเราต้องการ
ชน
หาปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่แบบเรียกว่าหายากมากๆ มันแปลกมากๆอาจจะเกิดขึ้นหนึ่งในล้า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 นของครั้งของการชนอย่างเงี้ย เราก็ต้อง เก็บ จำนวนครั้ง Data จากจำนวนครั้งการชนให้ได้ล้าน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 ครั้งยกตัวอย่างเราถึงจะได้อีเวนต์ออกมาหนึ่งครั้งของการชน
ที่เราสนใจ
ใช่ใช่อย่าง
โอ้โห
Higgs ที่เขาบอกว่าเจอ5 ซิกมาหรือว่า 99.9999% confidence ว่ามันมี Higgs เนี่ยอีเวนต์มันจะอยู่ประมาณ 5 6 อีเวนต์นะครับ
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
จากทั้งหมดกี่อีเวนต์คะอาจารย์เอาเป็น10ยกกำลัง
ผมจำตัวเลขไม่ได้ <laughs> ว่าแต่
แต่มันต้องมาไทยด้วยอะพี่
มันเยอะมากครับ
มันเยอะคือขนาดทำมาตึกมาเก็บมันยังไม่พอต้องกระจายมา
ต้องกระจายด้วย แล้วไม่ใช่ว่าเก็บทั้งหมด คือต้องเลือกเก็บ ยกตัวอย่างว่า detector เนี่ยเขียนโปรแกรมว่าถ้าพบผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากการชนหนึ่งครั้งที่มี อิเล็กตรอน2ตัวมิวอน2ตัวถึงจะบันทึกลงอย่างนี้
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับหรือว่าพบโฟตอน2ตัวอิเล็กตรอน2ตัวถึงจะบันทึกลง คราวนี้ถามว่าเราจะบันทึกแบบไหน เราก็ต้องมีนักฟิสิกส์ทฤษฎีเนี่ยก็จะต้องคำนวณออกมาให้ดูก่อนบอกว่าโอเคถ้าจะหา Higgs นะ มันจะต้อง decay ไปเป็น product พวกนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นนักการทดลองก็เลือกเก็บเขาเรียกว่าการชนกันที่มันให้ final state แบบนี้นะ อะไรก็ว่าไป
อื
ก็จะมีพวกนั้นครับรายละเอียดทางเทคนิค
โอ้สรุปว่ายากนะ
ถ้าเก็บครบมันจะเปลี่ยนแปลงไหมครับทฤษฎีจะเนี่ยตัว
เอาใหม่อะไรนะ
ถ้าสามารถเก็บได้ครบแล้วก็คำนวณจากที่เก็บได้ครบมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
คือตอนนี้เนี่ยครบหมายถึงว่าการ
ตัว
เก็บทุกเหตุการณ์คือ
ที่
ใช่ครับ
หมายความว่าไม่เลือกเลยฮะอาจารย์เก็บไม่เลือก
โอ้ คือมันมีขีดจำกัดอยู่ว่าเราทำไม่ได้เพราะว่า มัน ฮาร์ดดิสก์ไม่พอ
แต่จริงๆเขาเลือกแต่สำคัญมาแล้วป่ะฮะอาจารย์
ก็จะต้องมีเหมือนกับว่าเป็น committee เลยว่าโอเคแบบจำลองมีคนอาจจะคิดว่าแบบจำลองใหม่ที่ ต่อขยายไปจากแบบจำลองมาตรฐานแบบนี้ อาจจะเป็นเวอร์ชัน A จะทำนายสัญญาณแบบนี้เพราะฉะนั้นขอให้นักการทดลองเนี่ยเลือก trigger เก็บ Data แบบนี้แบบนี้แล้วก็จะมีเป็นชุดๆเขาก็จะมีเหมือนกับว่าคณะกรรมการว่าโอเคแบบไหนที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุด
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นไปได้ที่ว่า ถ้าธรรมชาติเป็นในแบบที่เรานึกไม่ถึงเราก็อาจจะพลาดอะไรดีๆไปในการชนลงมา อันนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
คำถาม
ครับ
ครับ
ถามได้เลยครับ ถ้าไม่เจอ Higgs จะเกิดอะไรขึ้น
มันมี
เดี๋ยวถ้าเกิด Higgs ถูกพิสูจน์ว่าแบบไม่มีอยู่จริง
เหตุ
Standard Model นี้ใช้ไม่ได้
การเสวนานี้ก็จะเปลี่ยนหัวข้อครับ
นั่นเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเหตุแรกเลย
คือว่ามันมี เหตุผลทางทฤษฎีอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเราไม่เจอ Higgs เนี่ยเราจะต้องเจออย่างอื่นที่แปลกใหม่
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าเป็นความสอดคล้องในตัว แบบจำลองมาตรฐานเองว่าถ้าไม่มี Higgs จะต้องมีอย่างอื่น เพราะว่าคือถ้าใช้ศัพท์เทคนิคนิดนึงครับ คือความน่าจะเป็นในการชนกันแล้วมันเกิดออกมาเป็นผลิตผลต่างๆหรือ product ต่างๆของการชนกันเนี่ย ที่ระดับพลังงานของ LHC แล้วเนี่ยถ้าไม่มี Higgs เนี่ยความน่าจะเป็นที่จะชนแล้วเกิดเหตุการณ์มันจะเขาเรียกว่าเกินหนึ่งซึ่งมันไม่มีความหมาย ในมุมมองของทฤษฎีนะครับว่า คือมันนำไปสู่ความ ไม่สอดคล้องในตัวเองของแบบจำลองมาตรฐานของเรา ซึ่งเราตีความว่ามันต้องเจออะไรใหม่ ที่ไม่ใช่อยู่ในขอบข่ายของแบบจำลองมาตรฐาน จะเป็น Higgs หรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างอื่น ก็เป็นไปได้นะฮะ ฉะนั้นในเชิงทฤษฎีเขาถึงออกแบบว่าให้มันชนกันที่พลังงานเท่านี้เท่านี้เท่านี้ มันมีเหตุผลทางทฤษฎีว่าถึงไม่เจอ Higgs ก็ต้องเจออะไรที่เขาเรียกว่า new physics ฟิสิกส์แบบใหม่ที่นอกเหนือไปจาก standard model แน่ๆไม่งั้นเนี่ย โครงร่างความเข้าใจทางทฤษฎีของเราทั้งหมดมันจะพังลง
คือถ้าไม่เจอ Higgs เนี่ยเขาออกแบบไว้แล้วล่ะว่าต้องมีอย่างต้องเจออะไรสักอย่าง
มันต้องเจออย่างอื่นนะมันต้องเจออย่างอื่น
อ๋อ
ถามนิดนึง
เดี๋ยวขอนี้เดี๋ยวขอถามอาจารย์ต่อก่อนนะฮะอาจารย์ครับ แล้วที่อาจารย์เคยพูดว่ามันนำมันเดี๋ยวถาม ที่อาจารย์บอกว่ามันมีมุมมองเกี่ยวกับในเรื่องนักปรัชญาได้มุมมองอะไรในเรื่องนี้ไหมครับกับการค้นพบเนี่ย
คือจริงๆปรัชญาเนี่ยทำงานร่วมกับวิทยาศาสตร์มาตลอดเพียงแต่ว่านักปรัชญาชอบตั้งคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยจะสนใจตั้ง เพราะว่านักวิทยาศาสตร์สนใจแต่ประเด็นแคบๆที่ตัวเองศึกษาอยู่
โอ้โห
นักปรัชญาจะสนใจว่า ไอ้ที่ทำอยู่น่ะมันมีความหมายยังไง
อ่าครับ
ทำไปทำไม หรือแม้กระทั่งถามว่าเรามีชีวิตอยู่ไปทำไม อะไรแบบนี้เป็นปัญหา
โอ้
ทางปรัชญาใช่
ทางปรัชญาครับ
อย่างเรื่อง Higgs เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องความมีเพราะมวลมันคือสิ่งที่เป็นเนื้อหาของสิ่งต่างๆใช่ป่ะ
อืม
ทีนี้ก็มีคำถามมานานมากแล้วเป็นพันปีตั้งแต่กรีกแล้วว่าความมีคืออะไร
ครับ
แล้วมันต่างจากความไม่มียังไง ความมีมีจริงหรือเปล่า รู้ได้ไงว่าความมีมีอยู่จริงๆอะไรแบบนี้ คือเราเชื่อว่ามีแต่ว่าแน่ใจได้ไงว่าที่เราเชื่อเป็นความจริง ไม่ใช่อยู่ในโลกแบบแมทริกซ์อย่างที่
อืม
อาจารย์ปิยบุตรว่าโอ้พูดนี้พูดได้เยอะ แต่ว่า กลับมาที่ประเด็นเรื่อง ผมอยากเสริมอาจารย์ปิยบุตรเรื่อง
ครับ
อะไรอ่ะความสอดคล้องระหว่างทฤษฎีกับการทดลองกับการค้นพบกับการทำนายผลของทฤษฎีมันเป็นประเด็นหลักของวิธีการทางวิทยาศาสตร์เลย
อ่ะ
อยากยกตัวอย่าง ประวัติของวิทยาศาสตร์นิดหนึ่ง
อืม
ในดาราศาสตร์คือประเด็นก็คือว่า ถ้านักวิทยาศาสตร์เชื่อมั่นในทฤษฎีอย่างมากแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามจะโดนตีความไม่เข้ากับทฤษฎีตามไอ้ prediction ของทฤษฎีหมด
ก็คือถ้าเจออะไรไม่เจอก็อาจจะบอกว่าทำทดลองผิดอะไรอย่างนี้
คือจะไม่เชื่อว่าไม่เจอ
ครับ
เพราะว่าเชื่อแล้วว่าทฤษฎีมันบอกว่าเจอ
จริง อืม
เว้นแต่ว่าเกิดเหตุการณ์สำคัญมากๆซึ่งนานๆในประวัติวิทยาศาสตร์จะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์จะ เลิกทฤษฎีเก่าคือมันเกิดขึ้นตอน มีการค้นพบอะไรที่ของไมเคิลสันกับมอร์เล่สมัยปลายศตวรรษ 19 แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกันที่ทำให้แล้วก็ทฤษฎีของไอน์สไตน์เกิดขึ้นมาที่ทำให้นัก
อืม
ฟิสิกส์นักดาราศาสตร์เปลี่ยนจาก การมองแบบของนิวตันของกลศาสตร์
อืม
mechanic ทั่วไป
ครับ
มาเป็นการมองแบบไอน์สไตน์ซึ่งนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี
อืม นานๆครั้ง
นานๆครั้งหนึ่งแล้วไม่เชื่อว่าลำพังแค่ไม่เจอสิ่งที่ทำนายว่าคือ Higgs แล้วจะเปลี่ยน Standard Model มันต้องอาศัยอะไรที่มากกว่านั้นทีนี้
โอ้
ในปลายศตวรรษ 19 เนี่ย นักดาราศาสตร์ คำนวณ เอาสั้นๆแล้วกัน
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ย ดาวที่ เป็นดาวเคราะห์ที่ค้นพบแล้วเนี่ยมีการค้นพบถึงแค่ดาวยูเรนัส
ดาวเรือง
คือดาวยูเรนัสเนี่ยค้นพบได้โดยการส่องกล้องเห็น
อ่า
คือดาวยูเรนัสคือดาวที่ถัดจากดาวเสาร์
ครับ
ดาวเสาร์เนี่ยเห็นได้ด้วยตาเปล่ามานานมากแล้ว
ครับ
แต่ว่า ปลายศตวรรษ 18 มีการใช้กล้องโทรทัศน์แล้วก็ส่องเห็นดาวยูเรนัส
อ่า
แล้วก็ บันทึกว่าเป็นดาวเคราะห์ที่ถัดจาก
ในระบบสุริยะของเรา
ในระบบสุริยะจักรวาลทีนี้ก็มีการใช้ไอ้ทฤษฎีของนิวตันนี่แหละคำนวณตำแหน่งของดาวยูเรนัส
อ่า
ทำเป็นภูมิปฏิทินว่า ในวันนี้ดาวยูเรนัสจะอยู่องศาเท่าไหร่
ต้องอยู่ตรงไหน อืม
ของราศีอะไรคำนวณไปอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไปไปมาเนี่ยไอ้ตำแหน่งของดาวยูเรนัสที่คำนวณได้ จากการอ้างอิงดาวต่างๆที่รู้ว่ามีอยู่
ครับ
กับที่สังเกตได้จริงบนท้องฟ้ามันเริ่มห่างกันเรื่อยๆมันไม่ตรงกัน
อ่า
มันไม่ตรงกัน
ครับ
นี่คือประเด็นตัวอย่างเลยที่ว่า อะไร prediction ของทฤษฎี
ผิด
ไม่ตรงกับการสังเกต
อืม
เรื่องใหญ่มากในวิทยาศาสตร์
อืม
คือคุณมีทางเลือกสองทาง ทางหนึ่งคือบอกว่าที่นิวตันบอกว่ามีกลศาสตร์ท้องฟ้าอะไรกฎอะไรของนิวตันทั้งหมดผิดหมด
อืม
ล้มคิดทฤษฎีใหม่
โอ้โห
มันยากนะนักดาราศาสตร์ไม่ทำแบบนั้น
ครับ
กับอีกทางหนึ่งคือตั้งสมมติฐานว่าการที่ดาวยูเรนัสมันโคจรเพี้ยนไปจากที่คำนวณเนี่ยแปลว่ามันต้องโดนแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ที่อยู่เลยจากยูเรนัสไปกวนไอ้วงโคจรของยูเรนัสให้มันเพี้ยนไปจากที่คำนวณเพราะว่าการคำนวณนี่ไม่ได้ factor ไม่ได้เอาปัจจัยของดาวที่
ห่างออกไปนั่น
ห่างออกไปจากยูเรนัส
แต่ยังมองไม่เห็นอย่างเงี้ย
มาคำนวณแต่ยังมองจากกล้องไม่เห็น
ครับ
ก็เลยมีการคำนวณว่าถ้าตำแหน่งของดาวยูเรนัสเป็นแบบนี้แบบนี้จะต้องมีดาวอีกดวงหนึ่งมวลเท่านั้นเท่านี้ห่างไปเป็นระยะเท่านั้นเท่านี้ อยู่เลยไปจากยูเรนัสแบบนั้นแบบนี้
ครับ
คำนวณไว้แล้วก็ เหมือนกับ สร้างเป็นโปรเจกต์เอาไว้
ครับ
ให้คนเนี่ยสามารถ ใช้เทคโนโลยีประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังมากพอ ในอนาคตที่จะส่องคุณ
อืม
นักทฤษฎีจะส่องจะชี้ไปเลยว่า องศานี้ที่บนท้องฟ้าเวลานี้เวลานี้ส่องไปดูซิว่ามีดาวฤกษ์
ดาวลึกลับที่ว่านั่นไหม
ไม่ใช่ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งเลยจากยูเรนัสไปหรือเปล่า
อ่า
ซึ่งก็มีจริงๆเจอดาวเนปจูนอีก
อ้าวเจอด้วยเหรอ อ๋อ
นี่คือประวัติศาสตร์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ไม่รู้สิครับ อืม
แล้ว มวลของเนปจูนตำแหน่งการโคจรของเนปจูนตามที่สังเกตเมื่อเห็นได้แล้วเมื่อกล้องโทรทัศน์มันมีกำลังมากพอมันจะสอดคล้องกับไอ้การที่ดาวยูเรนัสมันโคจรเพี้ยนไปเป๊ะ
ฮะ อ่ะ
ก็แปลว่าเรารักษาทฤษฎีของนิวตันไว้ได้
ทฤษฎีได้ รอดไปฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าไม่เจอ Higgs มีสมมติฐานว่าอาจจะมีปัจจัยบางอย่างมากวนทำให้ ที่คิดว่าจะเจอ Higgs แล้วไม่เจอ ก็เป็นไปได้ก็คืออนุภาคตัวใหม่แบบที่อาจารย์ปิยบุตรว่าคือนี่คือพื้นฐานเลยพื้นฐานของการคิดแบบวิทยาศาสตร์ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ คือน้อยครั้งมากที่นักวิทยาศาสตร์จะล้มกระดานหมดเลย
อืม
แล้วคิดทฤษฎีใหม่น่าจะต้องรออัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์อะไรเงี้ย
โอ้
ที่จะมาคิดอะไรแบบนี้
ครับ
ทีนี้อยากจะเติมนิดนึงคือ ในสื่อมวลชนเนี่ยมักจะบอกว่าพูดในทำนองว่าการค้นพบ Higgs เป็นก้าวสำคัญ เป็นอะไรเหมือนกับว่าฟิสิกส์เนี่ยได้ปิดฉากลงแล้วจบแล้วค้นพบทุกสิ่งทุกอย่าง
จริงไหมครับอาจารย์ ฮะ
ที่มีให้ค้นพบหมดแล้วไม่จริง
อ้าว
ผมพูดอย่าง
ผม
กัน
ผมไม่รู้อะไรอีกเยอะเลย
แต่ไม่รู้บางคนแต่คิดว่าคือตามหลักการเนี่ยวิทยาศาสตร์มันไม่มีวันจบ
ครับ อ๋อ
ถ้าสมมุติยืนยันได้ว่าตัวที่ค้นพบเนี่ยคือ Higgs จริง
ครับ
มันจะมีคำถามตามมาอีกแน่นอน ว่าเฮ้ยแล้วไอ้ Higgs เนี่ยจะเอาอะไรมาอธิบาย การก่อกำเนิดของ Higgs ใช่ป่ะ Higgs ทำให้เกิดมวล แล้ว
Higgs มันมาจากไหน
อะไรทำให้เกิด Higgs
นักวิทยาศาสตร์ก็จะมีงานทำ
ก็มีงาน
ต่อไป
ก็
ก็ดีครับ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
บอกบิ๊กแบงทำให้เกิด Higgs ทีนี้เริ่มมีนักดาราศาสตร์นักจักรวาลวิทยาถามแล้วว่าอะไรทำให้เกิดบิ๊กแบง
นั่นไง
แล้วก็เริ่มมีคือ สมัยสัก 10-20 ปีก่อนเนี่ยความคิดนี้เรียกว่าเป็นความคิดแบบนอกรีตค่อนข้างมากในวงการวิทยาศาสตร์แต่ เข้าใจว่านะ
อ่าฮะ
แนวคิดนี้เริ่มมีคนยอมรับขึ้นเรื่อยๆคนคือในคนในวงการนะ ยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆคือถามว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนบิ๊กแบง
อ๋อ
แล้วก็มีความคิดว่าไอ้จักรวาลของเราเอกภพทั้งของเราเนี่ยไม่ใช่เอกภพเดียวที่มีอยู่ มันมีเอกภพอื่นๆเกิดขึ้นคู่ขนานกับเอกภพเรา มากมาย ในสิ่งที่เรียกว่า hyperspace hyperspace คือมันใหญ่กว่า space แบบเอกภพเรา แล้วเขาเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาเราต้มน้ำแล้วน้ำมันแตกเป็นฟอง
ครับ
หนึ่งฟองคือหนึ่งเอกภพ แล้วบิ๊กแบงคือเกิดฟองมาผุดขึ้นมา แล้วมันจะอธิบายเรื่องไอ้ที่อาจารย์ปิยบุตรว่า มันมีไอ้อะไรอะการสังเกตเห็นว่า ดวงดาวต่างๆมันเร่งออกจากกัน มากกว่าที่ทฤษฎีที่อ้างอิงถึงมวลที่มีอยู่จะอธิบายได้ อะไรแบบ
คือมันแต่มันก็ถามต่อได้ใช่ไหมว่าใครต้มน้ำ เตาไหน
นักปรัชญาจะเป็นคนถาม
อ๋อ มีใครจะถามอาจารย์ไหมครับ อ๋อเชิญครับ
ผมสงสัยว่าในแนวในทางปรัชญาครับ คำว่าความจริงคืออะไร
โอ้พูดได้เป็นคอร์สเลย
ไม่
อ้าว
แป๊บนึงครับคือสำหรับผมอะความจริงคือ อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดแต่ความจริงเท่าที่มนุษย์รับรู้ได้ นี่คือความจริงประมาณหนึ่งของธรรมชาติเราไม่รู้ว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีความจริงอะไรที่ลึกกว่านั้นหรือเปล่าแต่ว่าอันที่มนุษย์รับรู้ได้แล้วก็วัดได้ตรวจสอบได้อะไรพวกนี้ได้เนี่ยคือความจริงประมาณหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วอยากรู้ว่าในเชิงปรัชญาแล้ว
ใช่
มันเป็นยังไง มันมีโลกซ้อนใน
ปรัชญาฟันธงเรื่องความจริงไหมครับว่ามันคืออะไร
คือมันมีนักปรัชญาแต่ละคนที่ฟันธงแบบของเขา
ครับ
แต่ว่า ในปรัชญายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ว่านักปรัชญาเสนอไอเดียอะไรแล้วทุกคนนักปรัชญาคนอื่นทั้งหมดยอมรับยังไม่เคยเกิดขึ้น
อ๋อ
ทีนี้ บางคนเชื่อว่าความจริงจำกัดตัวอยู่เฉพาะสิ่งที่มองเห็นได้จับต้องได้
ครับ
ซึ่งก็จะถูกข้อโต้แย้งว่า
เออ
คุณมองเห็นโปรตอนอิเล็กตรอนเปล่า
ไม่เห็นครับ
เห็นแต่ขวดน้ำเนี่ยว่ะ
อืม
แล้วเชื่อได้ไงมันประกอบด้วยโปรตอนอิเล็กตรอน
อ่า
โอเคทฤษฎีว่าไว้เฮ้ยเอาอะไรมา พิสูจน์ว่าทฤษฎีเป็นความจริง ก็นะการเชื่อว่ามีโปรตอนอิเล็กตรอนมันอธิบายปรากฏการณ์หลายอย่างเช่น เยอะแยะนะว่าการที่
ครับ
พลาสติกมันประกอบด้วยโพลิเมอร์โมเลกุลเส้นยาวโมเลกุลก็ต้องประกอบด้วยธาตุคาร์บอนไง
ครับ
คาร์บอนก็ต้องประกอบด้วยอะไร
1 2 3 4
โปรตอนอิเล็กตรอนอยู่ดีใช่ป่ะ ไม่รู้ได้ไงเขาก็ทฤษฎีบอกว่าทฤษฎี เชื่อได้ไง ก็มัน สอดคล้องกับผลการทดลอง ใช่ป่ะคุณเอาน้ำมันมาแล้วคุณก็แยกธาตุผสมธาตุอะไรของมันของคุณตามกระบวนการเคมีได้เป็นพลาสติกขึ้นมา
ปั๊บ
แล้ว โอเค คุณทำน้ำมันเป็นพลาสติกได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเขา เกี่ยวอะไรกับโมเลกุล
ก็เราจัดเรียงโครงสร้างโมเลกุล
ใช่คุณรู้ได้ไงมีโมเลกุลอะไรเงี้ยคือ มันอาจจะมีคำอธิบายอย่างอื่นเพียงแต่ว่าคำอธิบายอย่างอื่น ไม่เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ไง
อ๋อ
คุณอาจจะอธิบายว่า มีอะไรบางอย่างที่ทำหน้าที่เหมือน
ดินน้ำลมไฟอยู่ในนั้น
คาร์บอน อีกอะไรอย่างทำหน้าที่เหมือนไฮโดรเจน อะไรบางอย่างที่ทำหน้าที่เหมือนกับไอแรงดึงระหว่างกันระหว่างคาร์บอนกับไฮโดรเจน แต่ไม่ใช่คาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็นอีกแบบนึง
ไม่ผมก็เลยอยากรู้ว่าในมุมมองของปรัชญาแล้วเขามองภาพว่าความจริงคืออะไร
แบบจำลองอีกตัวหนึ่ง
ผมเข้าใจว่ามันยังไม่มีคำตอบตายตัวที่แบบนี่แหละคือความจริง
ตอบสั้นที่สุดนะความจริงคือ คุณคิดยังไงสิ่งที่คุณคิดเป็นแบบนั้น เช่นอุเทนพ่อปทุมวันถ้าเกิดอุเทนเป็นพ่อปทุมวันจริงอันนี้ก็จริงแต่นี่มันไม่ค่อยเท็จอะไร
อืม
มันแบบ
งั้นอย่างนี้ความจริงเป็นมุมมองที่ขึ้นอยู่กับบุคคลหรือเปล่า
ไม่ใช่
เพราะผมมองว่าอุเทนเป็นพ่อปทุมวันแต่ถ้ามีคนหนึ่งมองว่าปทุมวันเป็นพ่ออุเทนก็ว่า ความจริงเขาก็จะไม่เหมือนเราหรือเปล่า
ผมไม่เกี่ยวนะ
ถ้ามันจริงจริงๆมันจะไม่ขึ้นกับมุมมองของแต่ละคน
แปลว่ามันมีความจริงแท้อยู่สักอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่ไม่ว่าจะมองจากใครต้องได้ความจริง อันเดียวกัน
นักปรัชญาส่วนใหญ่เชื่อแบบนั้น
เชื่อแบบนั้น
อืม
แต่ก็มีส่วนน้อยเพราะว่าไม่เคยมีอะไรที่ทุกคนเชื่อ
ครับ
มีส่วนน้อยเขาเรียกว่า skeptic เขาได้ชื่อว่า
มันยากมากที่ให้ทุกคนเชื่อเหมือนกัน
skeptic เชื่อว่าเราไม่สามารถรู้ความจริงอะไรได้
โอ้มีแบบ
เพราะ มันพ้นไปจากความสามารถของมนุษย์
abstract
ที่จะรู้ความจริง
โอ้โห
แม้กระทั่งฟิสิกส์แม้กระทั่ง Higgs แม้กระทั่ง โปรตอนอิเล็กตรอนอะไรเป็นเพียงแบบจำลองอาจารย์ปิยบุตรพูดเองแบบจำลองคำว่าแบบจำลองแปลว่าไม่ใช่ของจริงแปลว่าเหมือนกับแผนที่คุณเปรียบเทียบแผนที่ กับของจริงที่มันเป็นแผนที่ของไอ้พื้นที่ตรงนั้นแหละ แผนที่มันไม่มีวันเหมือนพื้นที่จริงไป 100% เป๊ะ
อืม
เพราะไม่งั้นมันจะไม่ใช่แผนที่มันก็กลายเป็นไอ้ตัวพื้นที่
มันก็เป็นของ เออ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความจริงแท้ถ้าเผื่อทั้งหมดที่เราเข้าถึงได้คือแบบจำลองมันไม่มีวันเข้าถึงความจริงแท้
ปรัชญานี่ดี อืม
บางคนคิดงี้แต่บางคนบอกเฮ้ยคิดว่า
อาจารย์รู้ได้ไงว่าผมคิดอะไรอยู่ครับ
คิดว่า แผนที่ทำให้เราเดินไม่หลงมันพอแล้วนี่ก็จริงพอแล้ว
อ๋อ เห็นมีคนยกมือน้อง
คือจะรบกวนสอบถามนิดนึงครับคือในเชิงฟิสิกส์กับในเชิงปรัชญาเนี่ยครับคือความหมายของคำว่าเวลาเนี่ยครับจะค่อนข้างที่จะเป็นมุมมองที่ต่างกันนิดนึงแล้วก็คือถ้าหากว่าในเชิงที่บอกว่าฟิสิกส์อนุภาคเนี่ย
วันนี้เรื่องใหม่เลย
มันมีผลกระทบกับคำว่าเวลาเนี่ยครับมันจะเป็นมุมมองยังไงบ้าง แล้วก็ในเชิงปรัชญาตรงเนี้ยมันมีผลกระทบของมุมมองเวลาที่เป็นอยู่ยังไงบ้างครับ
คำถามเลยนะผมไม่ได้ยิน
คือเขาถามว่าเวลาเนี่ยคืออะไรในทางปรัชญาและในทางฟิสิกส์แล้วมันส่งผลต่ออนุภาคอย่างไร
เดี๋ยวผมขอตอบสั้นๆแล้วให้อาจารย์ปิยบุตรตอบยาวๆก็ได้
ตอบสั้นๆยาวๆ
เวลาคืออะไร มันมีคำกล่าวของนักปรัชญาสมัยโบราณคนหนึ่งชื่อเซนต์ออกัสติน
ออกัสติน
มีชีวิตอยู่สมัยจักรวรรดิโรมันยังเรืองอำนาจ เขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครมาถามเขาว่าเวลาคืออะไรเขารู้เขาคิดว่าเขารู้ว่าเวลาคืออะไร
อืม
แต่ทันทีที่มีคนมาถามเขาเขาเกิดไม่รู้ขึ้นมาทันทีว่าเวลา
ไอ้นี่สับสนแน่ๆเลย อ๋อ
คือเหมือนกับว่าถ้าคุณใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาคุณไม่สงสัยหรอกว่าเวลาคืออะไรคุณรู้อยู่ว่าเวลาคืออะไร
ฮะ
แต่ทันทีที่มีคนมาถามว่าเวลาคืออะไรเฮ้ยไม่รู้ตอบไง นั่นแหละเกิดไม่รู้ขึ้นมา
มันแปลว่าเราไม่รู้หรือเปล่า
ใช่
แปลว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าเวลาคืออะไร
จริงๆแล้วเราไม่รู้
เราแค่ชินกับมันเฉย
ใช่ใช่ตามความหมายของที่ออกัสตินพูด
ๆตามความหมาย
อืม
แล้วผมคิดเรื่องเวลามาเยอะเพราะผมเคยเขียน paper เรื่องเวลาผมถึงพูดเรื่องเส้นรุ้งเส้นแวงไง
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องการคำนวณเส้นแวงอะไรเงี้ย
ในที่สุดปริศนาก็ไขได้ อ๋อ
แล้วก็นี่ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเอาส่งไฟล์ paper ไปให้อ่านได้
ครับผม
มันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองของเวลา เรื่องว่าการเมืองของเวลา คือเส้นแวงใช่ป่ะแล้วก็โลกเนี่ยแบ่งเป็นเขตเวลา time zone กรุงเทพเนี่ยเร็วกว่าเวลาที่ลอนดอน Greenwich Mean Time 7 ชั่วโมง แล้วก็อินเดีย เร็วกว่า Greenwich Mean Time 5 ชั่วโมงครึ่ง
อ่า
อะไรแบบนี้ เนปาลเร็วกว่าอินเดีย15 นาที คือเวลามาตรฐานของประเทศเขาอะ
ครับ
ถ้าตอนนี้ตีซะว่าง่ายๆ6:30ที่อินเดีย
ครับ อืม
คุณข้ามพรมแดนไปเนปาลคุณต้อง หมุนนาฬิกาไปเป็น6:45เป็นเวลามาตรฐานประเทศเนปาล
อืม
อะไรแบบนี้แล้วประเทศจีนใหญ่ทั้งประเทศใหญ่มาก ใช้เขตเวลาเดียวกันทั้งประเทศ
อ๋อ
ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมันแสดงถึงอะไรเกี่ยวกับการเมืองของประเทศจีนการอ้างอำนาจในการกำหนดเวลา
อาจารย์ไปถึงตรงนั้นได้นะฮะ
นี่ผมเขียน paper ไง
เออ
คือ พระอาทิตย์ขึ้นที่ปักกิ่ง
ครับ
ก็เป็น6 นาฬิกาที่ปักกิ่ง
อ่า
แต่ว่าทางตะวันตกเขตทิเบตอะไรของประเทศจีนเนี่ย มันยังมืดตึ๊ดตื้ออยู่เลย แต่เป็นเวลา6 นาฬิกา
6 โมงเช้า
อ๋อจีนเขาทำอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่
ใช้เวลาเดียว
สะดวกดีฮะ
ยังมืดตึ๊ดตื้อมองเลยไม่เห็นอยู่เลยมองไม่เห็น6
ครับ
โมง6 นาฬิกานาฬิกาเพราะนาฬิกาต้องตั้งตามรัฐบาลไงก็ยังเป็น 6 นาฬิกา
อ๋อ
อะไรเงี้ยไม่รู้ตอบคำถามคุณไหมเอาแค่นี้กันสั้น
ยัง ยังอยู่
เดี๋ยวมันยาวเกิน
อาจารย์ปิยบุตรนี้
เชิญอาจารย์เลยครับ
เวลาคืออะไร
เวลาเหรอครับ
ครับแล้วก็มันเกี่ยวกับอนุภาคแบบว่า คือเดี๋ยวนะฮะมันเกี่ยวกับอนุภาคยังไงด้วยใช่ไหม ทำไมคิดว่ามันเกี่ยวกัน ถามดีครับ อะไรนะฮะ
แปลครับ และทีนี้คือจะสอบถามว่าคือเรามีความเป็นไปได้ไหมที่จะหยุดเวลาหรือว่าเดินทางย้อนเวลา
ครับเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์เป็นไปได้ครับว่า ทำให้เวลาช้าลงได้ หมายถึงว่าช้าลงแบบจริงๆไม่ใช่ช้าลงตามความรู้สึก biological clock ของเราเดินช้าลงได้นาฬิกาข้อมือเราเดินช้าลงได้เมื่อเทียบกับสมมุติว่าเราสร้างนาฬิกาด้วยวัสดุทุกอย่างเหมือนกันทุกประการนะครับ แล้วนาฬิกาเรือนหนึ่งอาจจะนำไปอยู่บนดาวพฤหัส
ครับ
อยู่ดาวพฤหัสนะครับอีกเรือนหนึ่งอยู่ที่โลกตอนแรกตั้งให้เดินตรงกันไว้แต่ว่าความจริงทางฟิสิกส์เนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่านาฬิกาที่อยู่ในบริเวณที่มีสนามความโน้มถ่วงมากเนี่ยจะเดินช้ากว่า เพราะฉะนั้น สมมติว่ามีฝาแฝด2คนนะครับ
ครับ
Siamese twin คือเหมือนกันทุกประการ ก็ควรจะแก่ไปพร้อมกัน
เออ
ตาม biological clock อันเดียวกันแต่ว่าคนหนึ่งไปอยู่บนดาวพฤหัสเนี่ยคนนั้นจะแก่ช้ากว่า เพราะว่าอยู่ในก็คือเวลาเดินไปช้ากว่า ฉะนั้นการที่เวลาเดินช้าเดินเร็วเนี่ย ขึ้นกับปัจจัยทางกายภาพเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเป็นจริงมาแล้วนะ มี2ปัจจัยหลักๆนะครับหนึ่งก็คือความโน้มถ่วงถ้าความโน้มถ่วงมากเนี่ยเวลาจะเดินช้าลง
อืม
สองคือสมมุติว่ามีนาฬิกา2เรือนเนี่ยสร้างมาเหมือนกันวัสดุตั้งให้เดินตรงกันทุกอย่าง
ครับ ไป
เรือนหนึ่งผมถือไว้ อีกเรือนหนึ่งให้ คุณอาจลง
ครับ
ถือไว้แล้ววิ่ง
เรียกปองแปงก็ได้ครับ
แล้ววิ่งออกไปนะครับ ด้วยอัตราเร็วใกล้แสง
โอ้โห
วิ่งไปสักพักเที่ยวท่องไป
เออ
ตามอำเภอใจแล้วกลับมาเนี่ย
<laughs>
สัก3 ปีอย่างนี้ ก็จะพบว่าคุณปองแปงเนี่ยนาฬิกาของเขาจะเดินไปช้ากว่า ที่ผมถือไว้
ช้ากว่าหมายถึง
เดินไปช้ากว่าคือแก่ช้ากว่า
อ๋อเช่นของอาจารย์อาจจะผ่านไป3 ปีของผมอาจจะผ่านไปสัก
ปีกว่าอะไรอย่างนี้อันนี้แล้วแต่ว่าเคลื่อนที่ออกไปด้วยอัตราเร็วสูงขนาดไหน
อ๋อ
อันนี้เป็นผลจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั้งภาคทั่วไปและภาคพิเศษที่มีการทดลองยืนยันแล้วว่า มีการทดลองยืนยันแล้วว่าเป็นจริงนะครับ
ครับ
แล้วถามว่ามันแล้วกลายเป็นเทคโนโลยีแล้วด้วยอย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบว่าระบบ GPS นะ Global Positioning System เนี่ย คือมันก็จะใช้ดาวเทียมโคจรรอบโลกใช่ไหมครับแล้วก็คอยบอกตำแหน่ง
ครับ
คราวนี้เนี่ยมันต้องมีการ synchronize time แล้ว ไอ้วงจรที่ใช้ synchronize time เนี่ยจะต้องคิดผลการยืดของเวลาที่มาจากความโน้มถ่วงและความเร็วการโคจรของดาวเทียมรอบโลกด้วยไม่เช่นนั้นเนี่ยจะบอกระยะทางผิดไปเป็นกิโลเมตรนะครับ
อ๋อ GPS นี่ต้องคิดด้วยทฤษฎีมีทฤษฎีสัมพัทธภาพด้วย
ใช่ ใช่ครับมีเป็นโปรแกรมอยู่ในวงจรเลย ทั้งทั่วไปแล้วก็พิเศษ Special แล้วก็ General Relativity ครับผม
โทษทีพอดีน้องก็ถามถึงเรื่องเวลาใช่ไหมผมก็จริงคำถามก็คือคำถามเรื่องนิวตริโนก่อนหน้านี้แหละเพราะว่าผมได้ข่าวว่านิวตริโนเนี่ยวิ่งเร็วกว่าแสง
ครับ อ๋อเรื่องนั้นฮะฮะ
นะคือตั้งใจจะถามเรื่องนี้แล้วผมจำได้ว่าโพซิตรอนที่ริชาร์ดไฟนแมนเขาเคยบอกไว้ว่าคืออิเล็กตรอนที่วิ่งนำหน้าวิ่งถอยหลังในเวลา
ครับครับ
ตรงนี้คือจะอธิบายยังไงแล้วทฤษฎีของไอน์สไตน์จะเกิดเอฟเฟกต์ไงขึ้น
อันดับแรกนะครับเรื่องนิวตริโนเร็วกว่าแสงเนี่ยปรากฏว่าตอนหลัง เขาพบว่ามันเกิดมาจากเคเบิลหลวม
โอ้
อันนี้มีข่าวอัปเดตมาแล้วว่าแต่ว่าเขาคือ ผู้อำนวยการก็ลาออกเลยคราวที่
โอ้
เขา ของเซิร์นเนี่ยแหละครับของเซิร์นเนี่ยแหละปรากฏว่ามันมีผมไม่ทราบรายละเอียดเป๊ะๆแต่ว่าพอเขาคือคนที่เขาทำการทดลองเนี่ยเขาทราบดีว่าผลเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเหมือนกับว่าไอน์สไตน์ผิดเนี่ยมันเป็นผลที่
เซอร์
รุนแรง
จินตนาการไม่ออกเพราะว่าถ้าเราจะสร้างทฤษฎี
อืม
คือเราต้องหาทฤษฎีที่มัน ผิดจากสัมพัทธภาพแต่ว่า ก็ยังถูกในแง่ที่ว่าอธิบายปรากฏการณ์ทุกอย่างที่สัมพัทธภาพอธิบายมาได้ซึ่งเราคิดไม่ออกว่าจะทำไง
ครับ
แล้วเขาก็ประกาศให้คนทั่วโลกนะครับช่วยกันตรวจสอบว่ามันผิดตรงไหน
อืม
ก็มีช่างเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าเฮ้ยเคเบิลหลวมนี่
เชฟช่าง
นี่คือเรื่องจริง
ช่างแม่ง Nobel Prize
เฮ้ยเคเบิลหลวมเพราะฉะนั้น
เสียบเคเบิล
ไอ้60 nanosecond ที่พบว่านิวตริโนมาถึงก่อนแสงนี่จริงๆแล้วเกิดมาจากเคเบิลที่หลวมแล้วเขาก็ประกาศยอมรับแล้วว่าผิด ตอนนี้ก็คือ ไม่มีการเดินทางเร็วกว่าแสง
ก็คือ confirm แล้วแต่ว่าทฤษฎีนิวตริโนน่าจะเร็วกว่าแสงก็มีมากว่า30 ปีแล้วนะครับ
อะไรนะ
ทฤษฎีที่คิดว่านิวตริโนน่าจะเร็วกว่าแสงได้นี่ก็มามากกว่า30 ปีแล้วเหมือนกัน
อัน
เท่าที่ผมทราบ
ไม่มั่นใจว่าเคยได้ยินนะอันนี้ได้ยินจากแหล่งไหนอันนี้ถาม
ก็อ่านมาหลายจากที่เหมือนกัน
น่าจะ อ๋อ
ไม่
อ่านว่า
แน่ใจว่ามันคืองานแบบไหน
ดูถูกว่า
อืม แต่ในปัจจุบันฟิสิกส์เรายังไม่เจออะไรที่เคลื่อนที่
คือเราสามารถสร้างทฤษฎีที่เร็วกว่าแสงได้เพียงแต่ว่ามันจะเป็นทฤษฎีที่ธรรมชาติเลือกประพฤติตามหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกเรื่อง แต่ตามการทดลองปัจจุบันเนี่ยคือว่าสมรรถภาพยังดีอยู่ยังพออยู่แล้ว
ครับ
รู้เลยฟังหลวง
นะส่วนเรื่องโพซิตรอน ตีความว่าเป็นอิเล็กตรอนที่วิ่งย้อนในเวลาเนี่ยอันนี้เป็นความจริงเขาเราสามารถมองว่าปฏิอนุภาคเป็นอนุภาคที่วิ่งย้อนกลับในเวลาได้ในเชิงคณิตศาสตร์ นะครับแต่มันจะปรากฏเป็นเหมือน ก็คือเขามองว่าโพซิตรอนซึ่งคือ